ก็ติด ตัวนี้ก็ติด ต้น ดูแต่ละต้นแต่ละต้น แต่ละ
วันนี้พามาปลูก bonsai ครับ
ตัวนี้ อันนี้พักหนอกด้วยครับ พักหนอก รอดูว่าจะสวยไหม เรียบร้อย เดี๋ยวนั่งแป้งหักเลย ไม่ต้องเอาขึ้นบ้านนะ ข้าเอาเก้าอี้มานั่งเงี้ย กิ่งนี้ไม่เอา ผมชอบรากธรรมชาติ เรียบร้อย สวยงามแล้วครับ เก็บต้นนี้ออกหมด เก็บต้นไอ ใบบัวบกออกให้หมดครับ แล้วเราก็ปลูกเลย แล้วก็เอาน้ำ น้ำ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 ยาเร่งรากมาลด เห็นไหม สวยไหมสวยไหม สวยหรือเปล่าไม่รู้ เงินทองไม่มีมากมาย ก็เป็นได้ใช้ไปวันวัน สองลมทางใจคน มีกี่วันจะรักไม่ หลุมเก้านี่ละ เพราะว่าต้นมะเขือ ดินใส่ได้อยู่ครับ ดินยังดีอยู่เลย ต้นมะเขือ ก็ขึ้นเบื้องละต้นครับ ก็ขึ้นวันละนิดจิตแจ่มใส ด้วยความรักมา ขอสัญญาไม่ให้อายใคร คำพูดมาจากใจ เงามัด มันมาเกิดได้กระถาง บับ แล้วก็อ่อนนะ เราเล่นรากธรรมชาติครับเราไม่ได้เล่นรากตะกราบ เดี๋ยวยาเร่งรากมาลดครับ เรียบร้อยเก็บ นี่ครับน้ำยาเร่งราก บี วัน ลดไปครับ ลดแล้วก็น้ำธรรมดาลด ยังไงก็ติด นี่มันตัวนี้ครับตัวนี้ก็ติด ตัวนี้ก็ติด ตัวนี้ก็ติด นี่นี่ปลูกอาทิตย์ที่แล้ว